ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา สำนักงานกศน.กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
นิทานเวตาล พระนิพนธ์พระราชวรวงศ์เธอ กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์หรือ นมส.เล่าโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ญาดา อารัมภีร สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับดิฉันญาดาอารัมภีรและนิทานเวตาล นิทานเวตาลนี้เป็นบทพระนิพนธ์ของกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ซึ่งทรงใช้พระนามแฝงว่านมส.เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเราค้างไว้ถึงตอนที่ผู้ชายหลายต่อหลายคนนะคะหลงรักนางมุกดาวลีเพราะว่านางมีรูปโฉมงดงามเหลือเกินต่างคนต่างก็แสดงความสามารถในการประพันธ์ที่จะพรรณนาถึงความรู้สึกในใจของตัวเองนั้นออกมาเป็นคำประพันธ์ชนิดต่างๆเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยก็คุยให้ฟังถึงชายที่ใช้คำประพันธ์ที่เรียกว่าโคลงสี่สุภาพไปแล้วนะคะอีที่สังฉันไปแล้วและวสันตดิลกก็ได้คุยไปบ้างแล้วนะคะท่านผู้ฟังคะในส่วนของชายที่ใช้วสันตดิลกฉัน14นั้นเนี่ยจะลบหลู่ตัวเองด้วยความขุ่นเคืองว่าตัวเองนั้นต่ำต้อยนะคะไม่สามารถจะเท่าเทียมกับนางได้ดังที่ใช้คำว่านรต้อยจะสอยดาวก็คือตัวเองนั้นมันต้อยต่ำเหลือเกินนะคะก็เลยมีความทุกข์ว่าความรักครั้งนี้คงจะไม่สมหวัง แล้วก็ด่าว่าตัวเองว่าไม่รู้จักชะโงกหน้าดูเงาของตัวเองในน้ำเลยว่าตัวเองนั้นมันเป็นอะไรนะอยากจะหมายสูงมันก็ต้องเจ็บอย่างนี้แหละเรานี่เปรียบเหมือนคางคกที่เพเยอที่จะไปได้นกยูงมาครองคู่และก็เป็นหมูจะไปคู่กับม้าโอ้โหเป็นความเปรียบที่สุดยอดเลยนะคะท่านผู้ฟังคะ คางคกนะคะกับนกยูงเนี่ยนะคะรวมทั้งหมูกับม้าเนี่ยนะคะคนละสายพันธุ์กันเลยแล้วก็เปรียบว่าตัวเองนั้นเนี่ยมันต่ำต้อยไม่คู่ควรกับนางแต่ก็ยังรักนางไม่รู้จะทำอย่างไรเพราะว่าความรักนั้นเหมือนกับโซ่เหล็กที่ล่ามหัวใจเอาไว้ให้เป็นทาสรักของนางจนไม่อาจจะไปไหนได้ และสุดท้ายเนี่ยก็ยังแสดงความท้อแท้ว่าเนี่ยถ้าสิ้นหวังเนี่ยก็เหมือนกับพระอาทิตย์นั้นดับไป จากท้องฟ้าเหมือนกับอกเรานี่มันจะแตกทลายไปเดี๋ยวนี้เลย และบางคนนะคะก็กล่าวลบหลู่พระจันทร์ว่า เพ็ญพระจันทร์นั้นสว่างแต่ข้างขึ้นกระต่ายมึนเมาเพ็ญจนเป็นบ้าอันสามวัยใสสุขทุกเวลาน้ำใจข้าวเมามึนทั้งขึ้นแรมได้ยนพักรักเหลือไม่เบื่อรักอกจะหักเพราะอนงสอนทรงแหลมให้แค้นคิดจิตเจ็บที่เหน็บแนมไม่ยิ้มแย้มเยือนให้ชื่นใจเอ่ยคนนี้ก็มา รำพันลบหลู่พระจันทร์นะคะว่าโอ้พระจันทร์เพ็ญนั้นเนี่ยสว่างแต่ตอนข้างขึ้นนะทำให้กระต่ายในดวงจันทร์นั้นหลงไหลกับแสงจันทร์จนเป็นบ้าแต่นางผู้นี้เนี่ยมีความสุขสว่างอยู่ตลอดเวลาไม่เหมือนกับพระจันทร์ซึ่งสว่างเฉพาะบางเวลาทำให้ หัวใจของข้านั้น เมาอยู่กับความรักที่มีต่อนางไม่เป็นอันทำอะไรเลย แล้วก็เมื่อได้เห็นหน้านางนี่ก็เกิดความรักแล้วก็ไม่เคยเบื่อที่จะรักนางแต่อกข้านี่มันจะหักเพราะว่าศรของกามเทพที่แหลมเปียบนี่แหละอกจะหักเพราะอนงศรทรงแหลมนี่ก็คือเขาก็เกรงว่าตัวเขาเนี่ยจะอกหักเพราะว่าศรของพระอนงหรือพระกามเทพอนงเนี่ยแปลว่าผู้ไม่มีร่างกายนะคะเคยเรียนท่านผู้ฟังไปแล้วว่าแปลว่าผู้ไม่มีร่างกายฉายาเนี่ยเป็นฉายาของกามเทพตอนที่ไปแผลงศรให้พระศิวะหรือพระอิศวรนั้นรักกับพระอุมาและพระองค์ก็ตกพระทัยอยู่มีใครมาแผลงศรใส่ที่อกตกพระทัยก็ลืมพระเนตรที่3กลางพระนลาฏหรือหน้าผากขึ้นมาไฟบรรลัยกันก็ออกมาจากพระเนตรที่3นั้นเผาผลาญกามเทพจนมอดไหม้ไปหมดด้วยเหตุนี้จึงได้ฉายาว่าอนงอะนี่แปลว่าไม่นะคะอนะบวกองคะองคะก็คือร่างกายก็คือผู้ไม่มีร่างกายนั่นเองมอดไหม้เป็นเถ้าถ่านไปแล้ว ผู้ชายบางคนนะคะท่านฟังคะก็ยังชมนางมุกดาวลีผู้นี้เนี่ยว่านางมีผิวเหมือนดอกจำปามีผมเหมือนนางงูไอ้มีผิวเหมือนดอกจำปานี่เราก็นึกออกเป็นผิวที่ออกเป็นสีเหลืองๆนะคะเพราะคงจะทาขมิ้นมีผมเหมือนนางงูนี่ก็คือผมหยิกละค่ะผู้หญิงแขกก็งูมันเลื้อยเนี่ยนะคะก็คือผมหยิกเป็นเส้นๆแล้วก็มีบาดเหมือนทับทิมและวงเล็บว่าเพราะย้อมด้วยนะคะก็คือเท้าสีแดงนะคะแต่นมสเหน็บแนมว่าเพราะว่าย้อมเอานะคะให้มันเป็นสีอย่างนั้นสีแดงอย่างทับทิมมีตาเหมือนตาเนื้อทรายตามเคย คำอย่างเงี้ยนะคะท่านผู้ฟังคะที่นมสแทรกเข้ามาเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกขันเพราะว่าพระองค์ท่านก็เหมือนกับทรงขัดคอกวีผู้แต่งนิทานเวตาลผู้เนี้ยไปในทีอะค่ะเพราะว่าตามธรรมเนียมการแต่งเนี่ยเขาจะต้องชมความงามของผู้หญิงตามแบบฉบับนะคะแล้วก็ชมเหมือนเหมือนกันแหละค่ะว่าดวงตาก็งามเหมือนกับตาเนื้อนะคะ ก็เลย ทรงพระนิพนธ์ว่าเหมือนตาเนื้อตามเคยก็ชมอย่างนี้แหละมีบาทเหมือนทับทิมวงเล็บเพราะย้อมนะคะตรงนี้ก็ให้เห็นว่าทรงรู้เท่าทันนะว่า ต้องชมอย่างเนี้ยไม่มีเปลี่ยนแปลงไม่มีความคิดริเริ่มอะไรเลยชมกันตามๆกัน คิ้วเหมือนธนูกง ก็คือเหมือนธนูที่กำลังเตรียมพร้อมที่จะยิงนั่นแหละค่ะ แล้วก็ยังทรงวิจารณ์ต่อว่าคิ้วเหมือนธนูกงตามอย่างคิ้วที่นิยมว่างามก็มันมียุคสมัยที่นิยมว่างามคิ้วแบบเนี้ยต้องคิ้วโกงๆเนี่ยนะคะหรือเดินเหมือนหงส์เนี่ยนมสก็ทรงกระแนะกระแหนไว้ในคำบรรยายของพระองค์ นิทานเวตาลได้บรรยายต่อไปถึงความงามของนางว่าและไม่มีใครลืมกล่าวว่านางมีสำเนียงไพเราะเหมือนนกกระเหว่าและทุกคนกล่าวว่าถ้านางอัชราลงมาเปรียบประชันความงามนางอัชราจะได้อายท่านผู้ฟังครับนกกระเหว่าเนี่ยอินเดียเขาถือว่ามีเสียงเพราะนะคะ ถ้าเผื่อผู้หญิงคนไหนเนี่ยเสียงเหมือนนกกระเหว่าก็ถือว่ามีเสียงที่น่าฟัง ในที่นี้คำว่าอัชราเนี่ยนะคะหมายถึงนางฟ้านั่นเองและทุกคนกล่าวว่าถ้านางอัชราคือนางฟ้าลงมาประชันความงามกับนางเนี่ยนะคะนางมุกดาวลีผู้เนี้ยนางฟ้าก็ต้องได้อายค่ะก็คือสวยสู้นางมุกดาวลีไม่ได้ ท่านผู้ฟังคะบัณฑิตและกวีทั้งหลายจำนวนมากเป็นร้อยเนี่ยนะคะก็พยายามประกวดประขันกันนะคะแต่งกลอนแต่งกาบสรรเสริญความงามของนางมุกดาวลีแต่ว่าปรากฏว่าแต่งเสียเวลาเปล่าค่ะไม่สามารถจะจูงใจให้นางรักใครคนใดคนหนึ่งได้ที่เป็นเช่นนั้นเนี่ย นิทานเวตาลก็ให้เหตุผลว่าเพราะธรรมดาหญิงงามย่อมจะได้เคยยินคำยกยอความงามจนชินหูแม้จะยอด้วยกาบกลอนไพเราะก็ไม่เป็นของแปลกถ้ายิ่งกาบกลอนเลวๆอย่างที่กล่าวมาแล้วก็ยิ่งเบื่อหนักขึ้น พอมาถึงตรงนี้เนี่ยเวตาลมันก็แขวะพระวิกรมาทิตย์ว่า พระองค์เนี่ยทรงสติปัญญาล้ำเลิศนะย่อมจะทราบว่าวิธีการยอหญิงงามเนี่ยมันควรจะทำอย่างไรคือยอในสิ่งที่ตรงกันข้าม วิธียอหญิงงามต้องยอว่ามีวิชาปราดเปรื่องหรือยกคุณที่ไม่มีขึ้นกล่าวจึงจะเป็นเครื่องจับใจนางสวยกล่าวตรงกันข้ามถ้านางเป็นผู้ที่หาความสวยยากถึงหากจะเป็นคนมีเชาก็อาจยอให้ต้องใจได้ด้วยกล่าวถึงความงามอันสุขุมอันเป็นของไม่หาง่ายเหมือนความงามซึ่งล่อตาดังนี้เป็นต้น ความยอนั้นเปรียบเหมือนหินกับเหล็กซึ่งทำให้เพลิงแห่งความรักเกิดได้ ท่านผู้ฟังคะนี่ก็คือข้อแนะนำของเวตาลที่ทูลพระวิกรมาทิตย์ว่า เนี่ยจะต้องยอผู้หญิงจะต้องยอในสิ่งที่ตรงกันข้ามถ้าเป็นผู้หญิงสวยเนี่ยต้องยอว่าฉลาดมีวิชาแต่ถ้าเป็นผู้หญิงขี้ริ้วแต่มีความรู้เนี่ยจะต้องยอว่าสวยไม่ใช่สวยอย่างดึงดูดตาดึงดูดใจหรือล่อตาล่อใจแต่เป็นสวยอย่างสุขุมซึ่งมันหายากกว่าสวยงามอย่างล่อตาเป็นไหนๆ ตรงนี้เนี่ยเวตาลก็ชี้ให้เราเห็นว่าไอ้การยอใครเนี่ยมันทำให้ความรักเกิดขึ้นได้คือพูดถูกหูเนี่ยนะคะมันก็ผูกใจไปด้วยล่ะค่ะท่านผู้ฟังคะ ท่านผู้ฟังคะมีคนมาพร่ำพรรณนากับนางมุกดาวลีเยอะมากนะคะแล้วนางผู้นี้รู้สึกยังไงโอ้โหนางเบื่อมากเลยค่ะนางเบื่อกาบกลอนนางเกลียดกวีไปหมดเลยแล้วก็เลยบอกกับพ่อเป็นคำขาดเลยว่า ถ้าจะหาผัวให้นางเนี่ยนะจะต้องหาผู้ชายที่รูปร่างดีและไม่เคยแต่งกาบกลอนเป็นอันขาดทนไม่ไหวแล้วนะคะและชายที่นำมาเป็นสามีของนางต้องเป็นคนที่ฉลาดมีไหวพริบมีความรู้รู้มากเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้นแต่ขอให้อย่าได้รู้เรื่องในเรื่องคำประพันธ์อะไรพวกนี้เลยคือฟังจนเอียนแล้วไม่ช้าไม่นานท่านผู้ฟังค่ะก็มีชายหนุ่ม4คนมาจาก4ทิศนะคะมาจากทิศต่างๆกันทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกค่ะและต่างคนต่างก็มีคุณงามความดีเสมอกันทั้งในเชิงปัญญาในเรื่องของพละกำลังและในเรื่องของความรู้เอาละสิสี่คนก็เข้าไปหาพราหมณ์หริธาตุบิดาของนางมุกดาวลีพร้อมๆกันพร้อมกับก็แสดงความประสงค์ว่าอยากจะได้นางมุกดาวลีซึ่งเป็นลูกสาวของพราหมณ์หริธาตุนั้นเป็นภริยาของตนหริธาตุก็เลยนัดให้ผู้ชาย4คนมาพร้อมกันในวันรุ่งขึ้นที่นัดมาพร้อมๆกันก็เพื่อจะได้ประกวดกันล่ะค่ะว่าใครจะดีกว่ากันในการที่จะบรรยายสาธยายความรอบรู้ของตน เขาก็มาตามนัดค่ะคนที่หนึ่งนั้นเขาชื่อมหาเสนีเขาก็แสดงปัญญาที่เขามีว่า ชายใดมีจำนงหาความไม่เปลี่ยนแปลงในโลกนี้
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
ชายนั้นเป็นคนโง่
สำนักงานกศน.
เพราะความเป็นไปของโลกนั้นอ่อนเหมือนต้นกล้วยแตกดับง่ายเหมือนฟองทะเลอันนี้ก็เป็นคำคมซึ่งก็น่าสนใจนะคะท่านผู้ฟังคะก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยโลกนี้ไม่มีอะไรที่ไม่เปลี่ยนแปลงใครก็ตามที่จะไปหาสิ่งที่คงที่แน่นอนไม่เปลี่ยนแปลงถือได้ว่าโง่เพราะว่า
กระทรวงศึกษาธิการ
ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ง่ายโดยเปรียบเทียบกับต้นกล้วยนะคะว่าอ่อนเหมือนกับต้นกล้วยและมันก็แตกดับง่ายเปรียบได้กับฟองทะเลก็คือฟองคลื่นเวลาที่ระลอกคลื่นเนี่ยเกิดขึ้นแป๊บเดียวก็หายไปนะคะ ชายผู้นี้ยังพูดต่อไปอีกว่าสิ่งทั้งหลายในที่สูงไม่ช้าจะลืมสิ่งทั้งหลายในที่ต่ำคงจะสลายไปทั้งสิ้น นอกจากนี้ ยังได้แสดงปัญญาของตัวเองต่อไปอีกว่าญาติที่ตายไปแล้วกินน้ำตาของญาติที่คงมีชีวิตอยู่ด้วยความไม่เต็มใจเพราะฉะนั้นจักทำบุญตรวจน้ำจงอย่าให้ช้ำใจ อกด้วนอาดูลพ่อเอ่ยคือพอฟังแล้วเนี่ยโอ้โหไม่มีอะไรเป็นมงคลเลยนะคะพูดพูดพูดไปถึงสิ่งที่มันไม่ชวนให้สดชื่นเลยแล้วก็ลงท้ายด้วยความตายอย่างเงี้ยนางมุกดาวลีก็นั่งฟังอยู่หลังฉากพอได้ยินมหาเสนีพูดเนี่ยก็วิจารณ์ทันทีว่า คนนี้นะพูดอะไรไม่มีมงคลเลยมิหนำซ้ำกำเริบเอากลอนเร็วๆมากล่าวด้วยคนเป็นกวีใช้ไม่ได้ มาถึงชายคนที่สองบ้างค่ะคนที่สองนั้นก็กล่าวข้อความต่อไปนี้ว่าหญิงใดปฏิบัติชายผู้ซึ่งบิดามารดายกให้ด้วยดีหญิงนั้นได้ชื่อว่าเป็นหญิงดีแลคัมภีร์ศาสตร์กล่าวว่าหญิงใดเป็นโยคินีในเวลาสามียังอยู่หญิงนั้นทำให้สามีอายุสั้นและจะตกในกองไฟภายหลัง ท่านผู้ฟังคะลองเดาสิคะว่านางมุกดาวลีมีปฏิกิริยากับ คำพูดของชายคนที่สองยังไงนางเห็นว่าโง่ที่สุดเลยค่ะที่พูดมาเนี่ยนะคะก็เลยนึกในใจ ว่านางเนี่ย บอกกับตัวเองว่านางจะไม่ยอมคิดถึงชายคนที่สองนี้เป็นอันขาดคือตกรอบไปแล้วนางไม่สนใจ พอชายคนที่สามนี่เป็นตระกูลนักรบชื่อคุณากรค่ะก็กล่าวถ้อยคำออกมาว่ามารดาคุ้มครองบุตรเมื่อเป็นทารกบิดาคุ้มครองเมื่อจำเริญวัยใหญ่ขึ้นแต่บุรุษซึ่งเป็นชาตินักรบย่อมจะคุ้มครองรักษาสกุลของตนทุกเมื่อธรรมเนียมแห่งโลกและหลักที่ตั้งของข้าพเจ้าเป็นเช่นนี้แม้น่าฟังนะคะท่านผู้ฟังคะเพราะว่าคุณากรซึ่งเป็นหนุ่มที่มาจากตระกูลนักรบเนี่ยพูดถึงความเป็นไปใน สังคมอินเดียชัดเจนเลยว่าแม่เนี่ยจะคอยดูแลคุ้มครองลูกเมื่อยังเล็กอยู่เป็นทารกและเมื่อโตขึ้นเนี่ยพ่อจะเป็นผู้คุ้มครองต่อ แต่ว่าผู้ชายซึ่งเป็นชาตินักรบนั้นจะคุ้มครองรักษาวงศกุลของตนเองทุกเมื่อเลยไม่ได้คุ้มครองเฉพาะเวลาเหมือนกับแม่กับพ่อ คนทั้งหลายพอได้ฟังคำของคุณากรซึ่งมาจากตระกูลนักรบก็โอ้สรรเสริญกันเป็นยกใหญ่เลยว่าเนี่ยสิ่งที่พูดออกมาเนี่ยแสดงว่าคุณากรนั้นเป็นคนกล้าควรจะได้รับความเคารพนับถือจากคนทั้งปวงคนที่4เนี่ยเป็นคนที่มาจากตระกูลพราหมณ์ค่ะชื่อรัตนทัตเมื่อได้ยินชายทั้ง3คนแสดงปัญญาออกมาต่างๆกันดังนั้นก็นิ่งอยู่ไม่พูดอะไรเลยจนใครๆเนี่ยนะคะรวมทั้งผู้ชาย3คนเนี่ยคิดว่ารัตนทัตนั้นโง่เขลาไม่มีความรู้ที่จะแสดงออก แต่พอพราหมณ์หริธาตซึ่งเป็นบิดาของนางมุกดาวลีและคนอื่นๆอยู่ในที่นั้นเนี่ยขยันขยอให้พูดรัตนทัตก็พูดสั้นๆสั้นจริงๆค่ะว่าความนิ่งนั้นดีกว่าความพูด สั้นแต่ได้ใจความนะคะก็คือว่าอยู่เฉยๆดีกว่าที่จะพูดออกมาเพราะว่าถ้าพูดออกมาแล้วคนก็จะรู้นะคะว่าตัวเองโง่หรือฉลาดจากสิ่งที่ตัวเองพูดนั่นแหละการนิ่งๆไว้คนก็เดาไม่ได้ว่าตัวเองตกลงโง่หรือฉลาดกันแน่ พูดออกมาสั้นๆแค่นี้คนอื่นๆก็คะยั้นคะยอให้พูดอีกเขาก็พูดออกมาค่อนข้างยาวว่า คนฉลาดไม่ประกาศความอายุของตนไม่ประกาศให้ใครทราบเมื่อถูกหลอกทั้งไม่ประกาศความมีทรัพย์หรือเสียทรัพย์ไม่ประกาศความบกพร่องในครอบครัวไม่ร่ายมนต์ให้คนได้ยินและไม่ประกาศความรักภริยาหรือวิธีประสมยาหรือหน้าที่ประพฤติธรรมหรือของให้หรือคำกล่าวโทษหรือความไม่มีสัตย์แห่งภริยาตนนี่ก็เป็นการขยายความอะค่ะจากข้อความที่ว่าความนิ่งนั้นดีกว่าความพูดโดยยกตัวอย่างให้เห็นว่าคนฉลาดเนี่ยเขาจะไม่บอกว่าเขาอายุเท่าไหร่และถ้าถูกหลอกเขาก็ไม่บอกให้ใครรู้ว่าเขาถูกหลอกและก็ไม่บอกว่าตัวเองนี่มีทรัพย์สินมากน้อยเพียงไรความบกพร่องในครอบครัวก็ไม่เอามาประกาศให้คนอื่นรู้และการร่ายมนต์ทั้งหลายก็ไม่จำเป็นจะต้องให้คนอื่นรับรู้ว่าตัวเองนั้นมีความรู้และก็ไม่จำเป็นจะต้องประกาศในความรักที่มีต่อภรรยาหรือเรื่องอะไรทั้งหลายก็ไม่จำเป็นจะต้องพูดให้คนอื่นเขาต้องมารับรู้ด้วยคือตัวเองแค่รู้อยู่ก็พอแล้ว พอชายคนที่สี่กล่าวอย่างนี้แล้วเนี่ยนะคะท่านฟังก็เป็นอ่านว่าการประลองปัญญาของคนทั้งสี่นั้นก็สิ้นสุดลงค่ะ พราหมณ์หริธาตก็แสดงความเสียใจต่อชายคนที่หนึ่งและชายคนที่สองว่าเป็นอันว่าตกรอบไปละสองคนนี้ก็เลยให้ของเล็กน้อยแล้วก็เอาน้ำมันหอมประพรมเสื้อผ้าชายทั้งสองคนแล้วก็รดน้ำดอกไม้ที่ศีรษะจากนั้นก็ให้พลูนะคะเป็นการเชิญให้กลับ พอถึงชายคนที่3และคนที่4ก็คือคุณากรและรัตนทัตนั้นพราหมณ์ภริธาตก็บอกว่าขอให้มาใหม่ในวันรุ่งขึ้น ชายทั้งสองก็มาตามนัด พราหมณ์ก็บอกว่า เนี่ยทั้งสองท่านเนี่ยมีปัญญาเสมอกันเลยนะที่แสดงจากคำพูดท่านทั้งสองนี่มีปัญญาจริงๆสมดังที่ท่านแสดงผ่านทางคำพูดเมื่อวานเนี่ยแต่ตอนเนี้ยท่านต้องแสดงให้เราเห็นว่าปัญญาของท่านมีผลเป็นความรู้และประโยชน์อะไรบ้าง มันมีประโยชน์อะไรบ้างจากปัญญาที่ท่านมีเนี่ย คุณากรซึ่งมาจากตระกูลนักรบก็กล่าวว่าข้าพเจ้าได้สร้างรถขึ้นไว้คันหนึ่งรถนั้นอาจจะพาข้าพเจ้าไปถึงไหนได้ทุกแห่งในพริบตาเดียวนี่คือสร้างรถนะคะสร้างรถไว้คันหนึ่งแล้วก็รถนี่จะพาไปไหนมาไหนได้เร็วมากในเวลาอันเร็วมากเลยชั่วเวลากระพริบตาก็ไปไหนมาไหนได้ส่วนรัตนทัตก็กล่าวว่าข้าพเจ้ามีความรู้ชุบคนตายให้คืนเป็นมาได้และอาจสอนเพื่อนของข้าพเจ้าให้สามารถเช่นกันเอาเลยสิคะคนหนึ่งก็เป็นนักประดิษฐ์คนหนึ่งก็มีเวทมนต์เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปพราหมณ์หริธาตจะตัดสินใจอย่างไรติดตามคราวหน้าค่ะ
ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา สำนักงานกศน.กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์